ขาดไผ่กันพี่แฟนกันไม่เซ็นแคสก็เนี่ยไม่แคสพี่ไม่แคสข้างนอกใครวะที่ยืนอยู่ไกลๆเออครบแล้วนั่นแหละไอ้หมิวมีอะไรไอ้หมูเฮิวเราพอเราครบเราเดี๋ยวเราไปรวมรักวิวนะรักวิวไอ้เฉลยเลยไอ้เฉลยกูขอข้อความไอ้เหม้วเปิดไฟกูจะดับเราเราจะไรอมันพี่ไม่เจอกูไม่ไม่เราจะได้ตรงไหนพี่ ไม่เราก็ไปเนหน้าบ้านดิครับหนุยเน่ยยืนหน้าบ้านน่ะมันก็เป็นเนินแล้วน่ะใช่สวยไปบอกเลแถวนี้ถิ่นใครมันก็พด้นบ้านเราเวเฮเราเก่งสุดเว้ตรงนี้ไอสัตว์ป้องกันแชมป์เวมาดิเฮี่ป้องกันแชมป์ป้องกันแชมป์แล้วเราก็กศมในบ่ป้องกันแชมป์เงกันแชมป้องันแชมล้วเราก็กศมานบ้านน่ะป้งกันชมป์่ป้งเฮะป้องกันแชมปเฮอ่ะปอม่รู้เรา่ะป้องกันแชมป์เฮอ่ะปอนแ่มู่ะป้ามันแชมป์เ่ป้ันมาเี่ยอยกาน่ามป์เฮอ ใครด่าหมูใครด่าหมูเมื่อกี้มันด่าหนูเนี่ยไอพี่เฉินอยู่ไหมเนี่ยพี่เฉินแชดเลยอ๋ออยู่โอเคอยู่เไม่เอ็มกันอยู่ลเนี่ยพี่เนี่ยมันแรงเอ็ดเว้ยบ้านเนี่ยบ้านนี้มันแรงเอ็ดนะจะด่าพ่อด่าแม่กันดิไอสัตว์ก็ไม่ใช่นี่หว่าเด็กฮ่ายี่ยนี่ด่าพ่อด่าแม่จเย็นจะเย็นรีเย็นห้ามห้ามห้ามเฮ้ยไฟไฟไฟบ้านพยายามอย่าอย่าปับน้ำอย่าปับน้ำเลชิมาเหรอใะจะจะยืนมามาชิมานะโอเคชิมาใช่ปะมานิดมาเหรอ ฮีโรชีเกิลมีคนมามีคนมามีคนมาเพื่อนมีคนมาทำให้มันรู้เว้ยเราจะได้ไหนเล่นหน้าบ้านยายาที่เอามาไว้ใช้เป็นประโยชน์เว้ยผมจะบอกว่าก็ดูเพลงสตาร์คอมูงก็กำลังจะมีใหม่นะครับมามันก็ผิดผิดอ่ะแบ่าหลังงงนนี้้มึรรููออยะะก๊ไฟังสปอยสักหน่อยไหมเพลงสตาร์คมูก็มีนะจำไว้ที่ใครที่มันเว้ยเร็วแก๊งอะไรวะเพื่อนเอ็นดีครับพี่เสียไม่ได้ครับ ตัเอจ้าเนี่ยคนลเลยอัเลยพี่ตังฮิโรชิมันถึงยังอ่ะมใครรู้ปะตังฮิโรชิมันได้เก็บเยอะาเลยดูปเ่อสาไฟแพ้มันซื้อบ้านเราแน่เลยนะพี่ฮิโรชิอ่ะ

าอรงนี้มันมานะเว้ยโฟกัสก่อนพอแล้วพอแล้วพี่เนี่ยเพียงเลยไม่เอเคเราเราจะได้นาบ้านแกช่ไหมไม่เนัเมอ่าพูไเ่อยอย่าพูดไปเรื่อยเพื่อนอย่าพูดไปเรื่อยเยอยู่ๆน่อยู่นิ่เซฟเอยพี่บอยมาจริงครับพี่ไอ้ย่ยไอ้ยโฟล์ลั่นให้เอพเหรอพี่เฉยหนอ ไอินอยาาชหชไอเฉินแกดกค่าเออเนี่ยมึงกันมเฮ้ยมียากันเหลือก็มียากันเหลือเ้ยมันมันเหลือะมันเล่นในบ้านได้ไหมไม่ได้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 ัวเนินเี่ยเล่นตัวเนินได้เลยยิมโพเนชั่นได้แล้วเล่นในบ้านไม่ได้นะเล่นในบ้านไม่ได้นะ มันอาจจะเสียชีวิตนะถ้ามันเข้ามาผิดไม่ถ้าเกิดมันดันมามึงต้องดันสูตรออกไปนะเว้ยไม่งั้นแบบว่าจะโดนดันสูตรสองคนก่อนไม่ไม่ได้ตั้งใจนะครับพี่ไม่น้องชิวเจตนาของบึ้มฮะเขาเปครับพี่วอนเขาคุณซีบอีครับพี่เดี๋ยวนะครับผมมึงแบ่งควายอะไรให้หรอเฮ้ยดี๋ยวติดดเี๋ยวตกใจเราจะตีเดี๋ยวได้บ้านเดี๋ยวไปฉลองซื้อสกินคอมมูใหม่เดี๋ยวพี่กอล์ฟสวยน้องสวยทุกทุก เฮ้ยพี่มอกิแล้ขนาดนั้นนแทยแนแมือกินแทบอ่เอ้ยน้ำเปลาน้ำเปล่าอ๋อมันโดนกูเป้าีครับจริงบ้านสลูกกันอหน้าบ้านเออราสองเนาะเาอครับเตอนไหนละเจ๋อหล่อขวยัิีมจริงบ้านถ้าได้ได้บ้านอยาอาไปลงสตาร์ทาวน์หน่อยไมกมูเไปซื้อสกินกมูอ่ะสวยสวยสคนอย่าหลุดด่านะเว้ยเด๋วเงินลดเด๋วไม่มีเงินซื้อนะอย่าหลุดด่านะฮัลโหลเฟมยากให้โลมาบทขันะ มึงสืบตืนหน่อยดิวะไม่ไม่ไม่โฟกัสดีการ์เโหหยุดพูดทีไอศอทีสอทีทีมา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 เฉยแล้วด้วยไม่พูดไปเรืแล้วนะมาสองันนี้แม่งแม่งลูกจัดเลยกูต้องเลไว้มมามนีนมีนะมีนะมาจิ้มเราดู้น้ไยายายดนเามามามาฟังฟังังังให้มันหลับมาให้มันหลับมา

มลมอีกมลมอีกมืลมอีกลมอีลมอมันไปเลยที่ไปเลยที่ไป้ยกูกินยาแล้กูกินยากูกินยาวิ่มลมืลมีโลมพีโลมลมีที่ไปเลีลี่เลวาม่ไเอาขวามม่นด้เอาขวาไม่ด้เอาขวาม่นด่เอาขวามมานด่เอาขวาไม่นดมามาล้อมมาล้อมมาล้อมมาลมอมอีกปืนมอบปโอบแล้วอบอยู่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  กูอจนอุ่นละนะมาลมกล้มกล้อมิกปืนลมิกปืนลมกลมิกลมิกลมกลมกลมกอาไปเดกคือคือคือล้มิกลอมิกาล้มิกมาล้อมิกล้อมิกลอมิกลมิกลมล้ลมไม่ลมไมก้ลมล้มลมเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดไม่ต้องยิงแล้วเปลี่ยนมีดเก็บตัวหลุดอกนเปลี่ยเปลี่ยนมีดสังพนบให้เพื่ ไม่ดไ่ม่ดน <si ้้ไป้นไปนไปแเปลยท้วกดปืนกดปืนให้กดนให้ืนให้ยโดนรถโดนรถระวังกูตายกูตายกูตายยิกูไเฮ้ยเอมิูไม่ยินกูเพื่อนเพื่อนเพื่อน ต้องหยิบกูาบ้านหน่อยขโมยมาข้างบ้านหน่อยขโมยต้องหยิบกูต้องหยิบกูนะต้องหยิบกูนะมึงต้องเห็นกูนะมึงต้องเห็นกูนะโหยัดเป็ดทัหน่อยขอไม้ทับหน่อยเออชุบเลยฮะขอไม้ทับหน่อยูไอ้เบลเบลให้หน่อยเบลให้กูนี้เบลให้กูนี้ขอไม้ทับหน่อยหรอขอไม้ทับขอไม้ทับหน่อยดเยี่ยมเยี่ยมโอ้เกินไปนะ น่าเกินไปหนังอนนีเราวินเาวินแ่งไปาวินาวินัตรงนี้ดิเราิเชื่อตายตายปะวะตายตายหมดสวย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 ไล่ปีดีไล่ปีดีกูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้ต้องยิงต้องยิงต้องยิงต้องล่างตล่างตะล่างมาๆๆ ปืนเราคมหแล้วปืนเราคุมหมดแล้วดูไวดีดูวดีดูวดีบ้านเราเพื่อไรเบรกให้อยู่เบรกให้อยู่เบรกให้อยู่ชุบเพื่อนไปชุวเพื่อนไปชุบไปชุบไปชุบไปเป็มีข้างล่างยามีข้างล่างยมีบอกเพื่อนเฮ้ยบอกเพข้างล่างมีอยู่ขงล่างมี้างางาเพื่อน่วยเพนเ้ชุบเพื่อนนี้ย ไอ้อยไกันไปเยอะดิยไกันไปเยอะดิถึงมีถมีถไม่ได้ปิดถไม่ได้ปิดเลยถไม่ได้ปิดเลยเราวเราวยล้วแล้วเป็นเราเนเนเปเราเนเวนไม่มีแลวพ่อยเพื่อนเก่งมากเพื่อนเก่งมากเก่งมากเพยเก่งมากเฮ้ยหนวทีมบลเราบลเราวีเก่งมากเพื่อนเก่งมากเก่งมากเก่งมากเพื่อนโคตรเก่งวันนี้ดอนบ้านวันนี้ดอนบ้าน บ้านเหมอนพร้อบ้านรับเตียงหมอนพร้อมนอนเข้าบ้านครับพร้อมเข้าบ้านนอนัะเตียงหมอนครับเตียงหมอนแป๊บหนึ่งนะแป๊บนึงถ้าเกิดถ้าเกิดใจซื้อบ้านหรืออะไรเสร็จแล้วเอาของทั้งหมดมาคืนดเวยนะเว้ยของทั้งหมดมาคืนด้วยนะเว้ยของในรหมดรกเพื่อนบอกในรถใจทุกอย่างมันรวมกันเลยตอนนะอย่ายาวไว้ในเซเว่นนี้นะเสียฟรีนะมาแล้วมาแล้วสวยสวย้อนมาเวย

ได้หลังเดิมครับได้หลังเดิมได้หลังเดิมชชดต่อโหผมซึ้งไว้ยังไม่ได้บ้านกับไม่จะยินยินโดยตายเลยคุรักพวกมึงกูรักพวกมึงเลยคุรักพวกมึงคุรักพวกมึงไม่แต่หนึ่งอย่างที่กูแน่ใจอ่ะพี่ต๊อดภูมิใจในตัวพวกมึงแน่นอนเว้ยสวยพวกมึงเก่งกันมากเก่งกันมากเก่งกันมากจริงๆเก่งมากเก่งมากทุกคนเก่งมากเก่งมากเหมือนเหมือนที่พี่มึงเขาบอกอ่ะพี่ต๊อดกับไอ้ขวดเพื่อนกูต้องภูมิใจแน่เลยได้บ้านหลังเดิมใช่ไเสรละไอ้ขวดนั่นละกูมันต้องภูมิใจแน่เลยะวัันนออ้้ยแกงโตรบืา ไม่เสียที่กูยอมพี่ชิบอ่ะลหลฟังแบบนึง huh. ค่ะถ้าเกิดว hey> ่าไอตัวละครนี้มันหายแล้วซื้อมาแล้วเดินไปหาพี่เปาหน่อยได้ปะจะหายตอกให้เจ๊ใช่ยังเ้เอาดีๆขอแบบเพลเๆยังหยอเลียงกานเ้งตีหวยบ้านหลังแรกเว้ยดรชยนกันขึ้นไปแม่ม่ไปม่เมื่อกี้มึงกลงูพี่เาพ่เปาในวัน วานาบีและเอมีนรักษาบ้านของเขาเอาไว้ได้ไปเดินจากถนนมาไปเดินจากเจากวันาบีกลายเป็นบอลทูบีสเฮยโอ้โหหล่อพวกกูบอลทูวินเว้ยเกิดมาเพื่อชนะไอสัตว์บอลทูบีจัดเลยว่ะเฮียฟอร์มอยากจะมาจิ้มโดนกูทิ้งเ พี่แอ้มโดนเตะหลักลับไปหวเีนะพี่เปาจะรออยู่อยู่หน้าบ้านดูเรื่องไหมหนพี่เปานะอย่าวิ่งนะเดินนะพี่เปาจะอยู่หน้าบ้านสวยสวยสวยใครหัวเขียวอ่ะใครแหลมมั้หัวเขียวปานมาเลยปาน

ถวาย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 ถวาวยถวยถวยวยตรงนี้ต้องนี้ต้นี้ถวายถวายถวายรับไปรับไปรับไปบไปถวายถวายถวายถวยห้ือของคือของคือของพอแลไปเต็มเลย จากวันนบีเป็นบอลทูบเลยโคตรหล่อไปชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อนอย่าฆ่าของแล้วต้องออกเราต้องออกจากเซิร์ฟรีไนของเราต้องออกจากเซิร์ฟไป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 ไไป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 ไไปไปไปไองปไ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 ไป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 เลยไปไปไปไไไไไฟไไไไ มีรอบนั้นบอลเทนที่เอา20ไปชน40ขอมากนะครับคนดูคิดถึงคนดูยังดีทุกคนนะครับถ้ามีโอกาสก็เราก็อาจจะอาจจะกลับมาเจอกันอีกนะครับแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกผมคือไพ่ตายไปสุดท้ายของพี่ตอออยู่ละแกเรียกผมมาไม่มีข้อยกเว้นอยู่แล้ว